สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Most The Most ครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมากินมาม่าที่ผมยังไม่เคยกินครับ มันคือมาม่า มาม่าเผ็ด เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาม่าเผ็ดนี่ไง นี่ผมจะกินสอง เขาเรียกว่าอะไร สอง สอง สองกระป๋องมั้ง อะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมเทใส่จานก่อนแป๊บนึงนะทุกคน
โอ้ my god เยอะมากเลยนะทุกคน โอ้ ผมจะสวยเหมือนหรือเปล่าเบิร์ดอะไม่กินหมดนี่เลยโอ้ยหกแล้วเนี่ยครับพี่น้องเลยอือหือกลิ่นซอสเนี่ยฉุนมากเลยทุกคนครับจะเปิดเบอร์อะไรสุดยอดกระปะมันก็มีที่ฉี่ไงนะแต่ผมไม่ฉี่เป็นคนเนื้อแล้วโอ้โอ้คลุกเคล้าคลุกเคล้า
ครับ ตอนนี้ก็ได้มาแล้ว นี่ ดูเราจะกินหมดหรือเปล่า แล้วมันจะเผ็ดจริงๆหรือเปล่านะครับ เรามาเริ่มจัดกันเลยทุกคน คำแรก คำแรกอืมอร่อยนะทุกคน แต่ว่าเริ่มมาแล้วอร่อยอร่อยอร่อยคำที่สามโอ้เริ่มมาแล้ว ทุกคนเดี๋ยวโอ้เผ็ดจริงๆนะ อืม จัดต่อเลย โอ้ย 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 ว้าเด็กๆ เดี๋ยวทำตามแล้ว มันเผ็ด เผ็ดอีหลี บ่หันกระเป๋าเลยตอนนี้ โอ้ย หายไปหน่อย น้ำอ้อย <coughs> ถูกแล้ว โอ้ โอ้ คำสุดท้ายแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ผมไม่ไหวแล้ว โอ้ คำสุดท้าย ครับ สำหรับคลิปนี้ กับมาม่า มาม่าเผ็ด อ่ะ ใครอยากกินก็ มาซื้อกันเอานะครับ
มาที่กันเอานะครับ
ไม่ไหวแล้วสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามนะครับสวัสดีครับ